โอเคอ๋อแป๊บนึงนะ ฮะโยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Blue Fire Gamer กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นะ part นี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft นะ ก็แค่จะมาสอนแต่งหน้าปกคลิปนะครับ ว่าแต่งยังไงนะฮะ ก็เนี่ยครับหน้าปกคลิปก็จะประมาณเท่านี้ใช่ไหมครับที่ผมเคยแต่งไปนะ ก็จะมีรูป skin ของเราของผมนะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีรูปตัวการ์ตูนการ์ตูนหน้าแถวนี้ นะครับ ก็ น้องๆเออก็มีน้องบางคนนะมาคอมเมนต์ว่าให้ผมสอนทำหน่อยนะครับว่าทำยังไงนะ ก็ มันเป็นโปรแกรมตัดต่อภาพผมมันง่ายนะ มันง่ายมากครับปลอมันง่ายสำหรับผมอะโอเคนะฮะ ก็ ไปดูโปรแกรมที่ว่ากันเลยก็แล้วกันนะฮะ โปรแกรมที่ว่านะ เป็นโปรแกรมนี่นะครับ นี่นี่นี่ นี่เป็นโปรแกรมอันนี้นะฮะถ้าใครอยากได้นะครับ อยู่ใต้ล่างคลิปนะลิงก์โหลดนะฮะเผื่อน้องจะหาโหลดกันยากนะครับ โอเคครับพอเข้าไปแล้วก็จะมีเอิมประมาณเท่านี้นะครับ เห็นไอ้นี่เปล่าโอเคนะ กดไปเลยครับ โอเค จริงๆแล้วก็เกิดกดไปแล้วมันจะขึ้นคำว่าแกลเลอรี่หรือรูปภาพให้คุณเลือกนะแต่ของผมมันเป็นอย่างนี้นะครับ และให้เลือกรูปภาพที่คุณจะเอามาตัดต่อนะฮะตัดออกมาคือแบบอ่านี่รูป skin ผมนะผมตัดออกมา ผมตัดออกมาได้ไงนะเกิดอยากจะรู้ก็ดูเลยนะอ่ะผมตัดอันนี้ก็แล้วกันนะครับ รูปเก่านะโอเคแล้วกดถูกนี้เข้าไป โอเค อันนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาดูนะครับว่าผมตัดยังไงนะครับอันแรกนี้นะครับคืออันแรกนี้ผมตัดไม่เป็นว่ะ อันแรกนี้ผมใช้ไม่เป็นนะฮะใช้ยังไงวะขอดูก่อนแล้วกันนะฟึบอ่าเฮ้ยชิปเป่งละกดผิด แล้วเป็นนะกดย้อนกลับไงวะโอ้อ๋ออย่างนี้เองไม่ใช่ ไม่รู้แล้วอ่านี่ย้อนกลับโอเคนะแต่ว่าเราไม่ทำดีกว่า นี่ออกนี่อ่ากดนี้ไปเลย อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะมันคือผมไม่รู้นะโอเคอันที่สองนะอันนี้ผมมันถือว่าอันนี้ง่ายสุดๆนะคุณจะเห็นลูกศรคล้ายคล้ายๆของเอ่อ sniper นะคล้ายๆปืน sniper นะให้กดนะโอเคไม่ขยับได้ใช่ไหมก็คืออ่ะคุณไปจ่อตรงสีฟ้านะเห็นไหมปึ๊บ อันนอไปง่ายง่ายปะล่ะ ง่ายไหมล่ะ นะถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันมีรอยหรือเปล่าให้คุณกดตรงนี้นะกดเลย โอเคครับมันก็จะมีคล้ายขอบสีฟ้านิดนึงนะคุณจะสังเกตเห็นไหมขอบสีฟ้านิดนึงนะ คุณก็ไม่ต้องมาตัดอะไรมันมากก็กดถูกไปเลยก็ได้ครับ โอเคพอกดถูกแล้วคุณแบบเอ้ยอยากจะเอาสีฟ้าตรงแถวนี้ออกว่ะทำไงอ่ะคุณจะเห็นหมายเลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ใต้ล่างใช่ไหมฮะโอเค คุณก็กดอันนี้หมายเลขหนึ่งนะอ่ะหมายเลขสองเป็นไงโอเคหมายเลขสองสีฟ้าหายไปนิดนึงนะ แล้วก็เป็นหมายเลขสามอ่ะหมายเลขสามสีดำจะออกไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าดีนะ นะฮะง่ายปะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูรูปที่ยากกว่านี้ก็แล้วกันนะฮะเอ่อไม่ไม่นี่ได้ปะ stop เออ stop ไปไม่ไม่นี่ไม่บันทึกไม่บันทึกภาพครับ วันนี้ผม จะบันทึกภาพที่ผมสวยๆเท่านั้นแหละ no โอเคครับเอารูปไหนดีว่า โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวมาเอารูปที่มันทำยากๆกันแล้วกันอ่ะอย่างเช่นรูป รูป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 ไหนวะที่มันยากๆรูปไหนวะ อ่ะรูปนี้แล้วกันนะรูปที่ทำยากๆนะ skin เก่านะ โอเคครับทำยากๆนะ ก็จะเห็นสังเกตเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าใช้เจ้านี่เลยกดก็โอเคแต่ว่าไอ้เจ้านี่มันต้องกดทีละขั้นทีละขั้นมันถึงจะเสร็จใช่ไหมฮะ มันยากใช่ไหมครับก็ใช้เจ้านี่ฮะอยู่ข้างๆกันนะ คุณจะเห็นสิบห้ากับเออนี่ฮะเห็นที่ผมเลื่อนไหมมันจะเพิ่มขนาดนะครับ แล้วคุณจะการลบเลยครับอ่าลบลบลบลงไปไงง่ายไหม อาจจะเฉียดหัวกับเฉียดหัวไปนะคุณก็กดย้อนกลับได้นะไม่เป็นไร นะครับง่ายไหมล่ะ เนาะง่ายเนาะนี่ลบอันนี้ไปเลยตัวนี้ไป ว้าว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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไปโป๊ะนั่นแหละโป๊ะโอ้โหเฉียดหัว นอถ้ามองไม่เห็นคุณก็กดซูมเข้าไปใกล้ๆนะขยายซะ โอเคเจ้านี้ก็ใช้เจ้านี้ได้อยู่นิดนึง ชอบโอ้ใช้ได้นิดนึงจริงๆโอ้โหขาขาดครับท่านพี่น้อง โอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นขามันขาดอย่างนี้นะคุณจะเห็นอันนี้ใช่ไหมฮะโอเค ย่อส่วนเล่นๆหนังก็ได้แล้วก็ มันจะสามารถทำให้กลับคืนมาได้นะแต่ว่ามันทำยากนิดนึงนะฮะ เนี่ยสามารถทำให้ขากลับคืนเหมือนเดิมได้นะครับ ถือว่าดีนะถือว่าดีสำหรับผมนะ แต่ว่ารูปนี้ผมผมไม่ได้แต่งไงผมไม่เคยแต่งมาก่อนนะฮะเพราะว่ารูปนี้มัน ดูออกแต่งผิดมันแต่งยากมากๆเลยครับผมก็เลยไม่อยากแต่งนะฮะ ก็มาเดี๋ยวมาแต่งจริงๆจังๆเลย โอเคโอเคค่อยๆโอ้โหหัวหัวหัวกู หัวหัวผมหัวผม อืมค่อยๆแต่งนะค่อยๆทีละเนียบค่อยๆปราณีปราณีไปแล้วกันนะเออง่ายไหมฮะ ปราณีไปเรื่อยๆโอ้ปราณีปราณีปราณี นอกปราณีปราณี ค่อยๆนะค่อยๆนะตอนนี้ผมตั้งสมาธิอยู่เลยไม่ค่อยพูดนะฮะ โอเคครับโอเคโอเคโอเค ไปครับว่าปานี่ปานี่นิดนึงนะฮะแต่ตัวนี้รู้สึกมันแหว่งว่ะต้องเอากลับคืนมานิดนึง เออแหว่งแหว่งไหมก็แหว่งเหมือนเดิมเลยวะ อืมแหว่งเหมือนเดิมแล้ววะเอานี่ออกไปเออนี่ออกไป เออออกไป เออออกไป เออออกไปมันแขนมันจะกีตะกุตะกะ แขนตะกีตะกุตะกะย้อนกลับเออ ย้อนกลับเป็นลบอย่างนี้ก็ได้ไม่ไม่สนไม่สนอ๋ออันหนึ่งมันเอาแขนเราไปด้วย ค่อยๆนะค่อยๆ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 ไม่เอาแล้วใช้จนนี่แม่งเสร็จเสร็จเถอะรำคาญเออนี่แหละได้ดีได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ เออจริงๆมันก็จะตกกะอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ โอเคครับอืมก็จัดการแต่งไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้แต่งหรอกเขาเรียกว่าตัดมากกว่าที่จะแต่งนะฮะ อืม โอ้โหมันแบบเยอะมากอะรูปนี้รู้สึกรู้งี้นะเอารูปง่ายๆดีกว่านะ อืม น่าจะรูปง่ายๆดีกว่านะเนี่ยฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็มีเวลาเยอะนะก็ แต่งเล่นๆไปนะครับเวลาผมว่างๆก็หาแต่งรูปเล่นนะก็มันก็เลยเยอะขนาดนั้นนะฮะ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับ ตรงหัวเนี่ยนะครับตัวปัญหา หัวตรู หัวตรูไปแล้ว อืม ชุบโอเค โอ้พระเจ้าทำไมมันแบบเยอะอะไรขนาดนี้เศษไม้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปราณีปราณีซะปราณีเออนี่ได้อยู่ ใช้เจ้านี่ล้างหมดซะเออ นี่ นี่โอเคใครเคาน์เตอร์นะมันดีตรงนี้แหละ ปั้งโอ้ให้ช็อต ปึ้ง double kill ปึ้งแล้วกูพูดไม่ออกนะอืม โอ้ปวดแขนปวดแขน เกร็งแขนอยู่ตอนนี้โอ้ย ซูมไปใกล้ๆหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปคุณก็ทำให้มันเล็กลงได้นะ แล้วค่อยแต่งนะเอาไว้แบบทำซอกตรงที่มันเล็กๆนะได้อยู่ แค่ได้ละหน้าเป็นไงละหัวเนียนหัวเนียน โอ้ตรงนี้มันไอ้นี่บังเอาไปออกไป ออกไปไม่อย่ามาบังหัวเรา เนี่ยตรงนี้ไปไกลๆโอ้โหเป็น เป็นไอ้นี่นะเป็นแถบนี่โอ้แขนตูก็ช่างมันก่อนแล้วกันนะไม่เป็นไร อืมนอกไปไกลๆ ไปไกลๆซูมให้ใหญ่ขึ้นอ๋อ ออกไปเราไม่ต้องการ เราทำให้ตรงนี้แขนกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะฮะ โอเคเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วนะฮะ นะฮะแป๊บนึง นี่โอเคนี่ได้อยู่ no เป็นไงล่ะครับท่าน อึ้งเลยดิ ท่านผู้ชมอาปากหวอเลยโอ้โหพี่ทำได้ไงอ่ะโอ้ไม่เป็นไรฮะน้องทำง่าย <laughs> ไม่ใช่นะครับน้องเขาไม่อาปากหวอหรอกน้องก็นั่งเบื่ออยู่อะ ผมว่าถ้าเกิดน้องๆรู้วิธีการทำอย่างนี้แล้วเขาน่าจะทำนะฮะ แต่ว่าน้องก็ยังไม่รู้วิธีการเอาไปทำเป็นแบบเอาไปใส่ในปกใช่ไหมล่ะอันนี้แค่เป็นการตัดภาพอย่างเดียวนะฮะมันไม่ใช่เป็นการเอาทำเป็นปกนะฮะ เป็นปกทำแบบเป็นปกคลิปนั้นผมใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ อืม ปึ๊บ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  ปึ๊บลบไปเลย ปึ๊บลบไปเลยปึ๊บลบไปเลยตรงนี้ซอกๆหน่อยลบปึ๊บเนี่ย สามารถเคลียร์สิ่งที่มันอยู่ตรงนี้ได้นิดนึงนะดีดีดี ตรงนี้มันเป็นเศษเสี้ยวแบบโอ้อันนี้มันมองไม่เห็น โอ้พระเจ้าหนาวเหลือเกินเปิดแอร์อยู่ตอนนี้หนาวหนาว ตอนนั้นถามพี่ทำไมปิดทำไมไม่ปิดแอร์ ไม่มันไม่ใช่หนาวเพราะแอร์ผมพูดผิดนะมันหนาวเพราะพัดลมครับผมเปิดแอร์ไปด้วยแล้วก็ พัดลมจ่อตัวอยู่ตอนนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ <laughs> อากาศร้อนเนาะอากาศร้อนแต่ผมเนี่ยจะตายเพราะความหนาวเย็นแล้วเนี่ย อืม แต่ตอนนี้ฝนก็ตกรู้สึกจะเป็นฤดูฝนด้วยนะครับใช่เปล่ากูไม่รู้นะครับ อีอีอาโอนะ ค่อยๆปราณีปราณี ปราณีโอ้โหขากูเป็นเหมือนกับหยักหยักยุกยุกแล้วฮะ ขาตรู ยังกลับแบบเออเดี๋ยวย้อนได้อยู่ย้อนได้อยู่ ใช้เจ้านี่ได้ป่าวะมันใช่แล้วขากูหายอ่ะโอ้ ขาขาหายแล้วครับไม่เป็นไรครับ ค่อยๆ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  โอเค เท่านี้ขาคุณก็น่าจะไม่หายแล้วครับ เออโอเคฮะหาไม่หายแล้ว แต่ก็ยังหายอยู่โอเคครับไม่เป็นไรครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับมาอีกแล้วนะเมื่อกี้แม่ใช้ไปปิดประตูบ้านนะ แล้วก็ถามว่าเฮ้ย เอาปลั๊กไฟเก็บยังเก็บแล้วแม่ผม สงสัยอาจจะลืมนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับช่างเขาไปก่อน นะครับ มาเริ่มแต่งต่อแล้วกันเมื่อย โอ้เมื่อกี้ปวดรู้สึกไปชนประตู โอ้ย เมื่อกี้ไม่รู้สึกไปชนประตูนะเจ็บจี๊ดเลยกู ค่อยๆครับค่อยๆปราณีปราณีปราณี ปราณีไปเรื่อยๆชวบโอเคแล้วก็ใช้เจ้านี่เจาะตุ๊บ ตุ๊บโอเคเรียบร้อยละ ต่อมาก็น่าจะเป็นส่วนที่ยากสุดๆของ สุดๆนะ เปิบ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  น้ำ ชุบชุบ ชุบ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 เป็นงอลูกงอ ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ ค่อยค่อยได้แล้วโอเคแล้วก็จะการล้างให้หมดนะ จากตรงนี้กันเลยทีเดียว โป๊ะเข้าให้โอเค ตอนนี้ผมว่าขาหายนะเนี่ยกูว่าละ อืม ชิบสูงแม่นใหญ่ขึ้นเลยจบ นะโอ้โหแขนแขนแขนตูยังเหมือนเดิมโอเค ชึบโอเคตรงนี้ก็ออก ออกไป ออกไปเราไม่ต้องการนาย อืม แล้วก็ค่อยเคลียร์จุดๆนี้นะแล้วก็ จะไปเพิ่มอ๋อตอนนี้ไม่ต้องเพิ่มถูกแล้วถูกแล้ว โอเคแค่นี้ก็ได้ครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะก็ จะคุณจะสังเกตว่าเอ้ยพี่ตัดมันยังมีร่องรอยเศษที่เหลืออยู่เลยพี่ ก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้ก็ได้นะกดถูกไปนะคุณก็น่าจะจำตัวเลขศูนย์หนึ่งสองสามได้ใช่ไหมฮะนี่นะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะเวลาตัดเสร็จแล้วนะ เนี่ยมันก็จะมีโอ้รอยโอ้เป็นรอยเอาที่รอยส่วนเกินอ่ารอยส่วนเกินโอ้ เอาหมายเลขสามไปไงอ๋อรอยส่วนเกินหาย นอกไปไงฮะ หมายเลขสองส่วนเกินยังอยู่ส่วนสามไปเลย แล้วก็ส่วนเกินของหัวหรืออะไรก็จะหายหมดเลยนะฮะ ก็จะโอ้เศษแขนยังอยู่อีกเหรอ ก็บางบางจุดนะที่มีที่มันมีสีเยอะนะคือ ลืมดูลืมดู ที่แบบมันมีสีเกาะเกาะกันเยอะนะมันก็จะไม่ลบนะฮะมันก็จะไม่ทำการลบให้นะ มันต้องเป็นสีที่มันอยู่โดดๆเดียวๆอะไรเล็กๆอะไรของนี้นะมันถึงจะลบให้นะ งั้นแปลว่านี่มันเกาะกันเยอะสินะ ใช้เวลาเคลียร์แป๊บเดียว ไม่นานไม่นาน แป๊บเดียวจริงๆชืบแล้วก็เอาคืนนี้คืนนิดนึง คืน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 นิดนึง อ๋อโอเค คืนนิดนึงคืนนิดนึง เรียบร้อยครับก็กดโอเค รู้สึกที่จะเอาสามใช่ป่ะสาม เห็นไหมก็เหมือนเดิมแล้วสวยป่ะล่ะครับ อ่ะครับจะบันทึกคุณก็น่าจะเห็นคำว่า save ที่อยู่ด้านบนขวานะกดไปเลย โอเคครับ save แล้วแล้วก็ไม่ต้องทำกดอันนี้ไปเลยนะ โอเคแล้วคุณก็ ไปอีกโปรแกรมนึงนะเป็นโปรแกรมที่ผมใช้นะ โปรแกรมอยู่นี่นะนี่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 โปรแกรมนี้นะพาโหลดได้จาก Play Store นะใครไม่รู้เดี๋ยวให้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคกดเข้าไปเลย โอเคนะพอเข้ามาแล้วมันก็จะเจอคำว่า Gallery นะคุณก็เลือกว่า Gallery โอเคมันก็จะมีคำว่ารูปภาพทั้งหมดนะนี่ก็คือรูปภาพที่เราตัดต่อออกมานะ นี่นะบนซ้ายนะจะเป็นรูปภาพที่เราตัดต่อออกมานะครับ แต่ว่าน้องถามพี่ครับ พี่เออผมจำได้ว่าพี่ตัดรูปออกไปแล้วใช่ไหมครับเออเห็นพี่ตัดรูปออกไปแล้วแต่ว่าทำไม เห็นมันดำอยู่เลยครับเห็นพื้นพื้นผิวมันดำอยู่ไม่ต้องไม่ต้องสนใจฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีหลังครับ อ่าเลือกอ่าเลือกอันนี้ก่อนอ่าเลือกฉากหลังเอาฉากหลังสวยๆหน่อยอ่าฉากหลังอันนี้ก็แล้วกัน โอเคแล้วกดเลือกนะครับแล้วก็จะมีคำว่าเออให้เลือกว่าจะอันเท่าไหร่ เออแล้วก็เอา มีคำว่าความงามกับการออกแบบนะเราก็ต้องเลือกว่าการออกแบบสิ นี่กี่นาทีแล้ววะ โอ้โหแม่งเหมือนกับรีวิวเกมเลยเว้ยก็อ่ะมันก็จะมีให้เลือกสีภาพนะโอเคเราจะสีนี้ละกันเหมือนเก่าแก่นะ ใช่ปะวะ เออเหมือนเก่าแก่เหมือนเก่าแก่ แล้วคุณจะสังเกตข้างล่างนะ นะให้คุณเห็นรูปหัวใจป่ะฮะให้กดหัวใจไปเลยนะแต่บางทีเวลาเราเปิดเน็ตมันจะไม่ใช่รูปหัวใจนะฮะ แล้วมันก็จะมีคำว่าสแตมแล้วก็ตัดแล้วก็เส้นขยุกขยิกนะให้กดคำว่าตัดนะครับ และให้คุณเลือกเอิม มันกดผิดเออให้คุณเลือกไอ้อ่ารูปภาพนี้นะครับที่คุณตัดออกมาจากอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้ใช่ไหมเออมันจะไม่มันจะไม่สวยใช่ไหมเออกดเลือกไปปุ๊บ อ่าพอคุณกดเลือกอันนั้นแหละอ้าวสีดำหายไปแล้ว เป็นไปได้ไงพี่โอเคแล้วคุณก็เลือกกรอบนะว่าเอาแค่ไหนเอาแค่นี้พอนะคุณก็สามารถใส่ ขอบได้แต่ว่าไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่ามันตัดต่อไปอย่างนี้นะก็เลยใส่ขอบไม่สวยนะก็อ่ะพอเลือกเสร็จแล้วคุณก็กดเสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้นแล้วก็โอ้เป็นไงครับ เป็นไงครับเจียมว้าวโอ้บรึ๊บดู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 โป่งเป่งโกงโอลี บ้าไปแล้วครับเป็นไงครับก็สามารถทำได้นะฮะ สวยปะล่ะ ก็นะเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ คุณจะเห็นคำว่าสแตมป์หรือเปล่าครับอ่ากดสแตมป์ไปนะครับ มันก็จะเกี่ยวกับเอิ่มพวกแบบไลน์นะคือมันจะเชื่อมต่อไลน์ของคุณนะ ไม่ต้องสมัครไลน์ก็ได้ไม่เป็นไรนะเห็นปะมันสามารถเอาสติกเกอร์ของไลน์มาใส่ได้นะครับ ก็มีหลายๆอีกมักอีมีหลาย มีหลายแบบก็คือมันมีหลายแบบนะ เออมีหลายแบบมากบอกไม่ถูก ส่วนมากมันจะให้โหลดมากกว่านะ โอเคครับไอ้ที่ผมจะบอกไม่ใช่เรื่องนี้ครับอ่าคุณจะเห็น คำว่าเวลาและปนาฬิกาเห็นไหมฮะนาฬิกาซ้ายมือสุดนะฮะพอกดไปปุ๊บ เอาเนาะท่านผู้ชมบอกว่าว้าวพี่ นี่มันอะไรอะพี่ นะครับก็ผมก็จะบอกก็คืออันนี้ก็คือรูปภาพที่ผม คุณจำได้หรือเปล่าครับไอ้คุณกดคำว่าตัดใช่ไหมฮะคือเอาเอารูปภาพที่ตัดอะเอามาตัดใส่ใช่ไหมนั่นแหละฮะ ก็คือถ้าเกิดคุณกดคำว่าตัดแล้วอันนี้ก็คือเป็นรูปภาพที่คุณตัดออกไปใส่นะฮะก็คือมันจะลงเหลือคาไว้นะก็นี่ครับรูปภาพที่ผมเคยตัดเล่นนะฮะน้องๆบอกว่าโว้ พี่มันเยอะจุงนะ อ่าผมจะเอารูปเจ้านี่น้องเหมียวเหมียวนะน้องเหมียวของเรานะนะครับก็สามารถเลือกมาได้เลยนะครับก็ไม่ต้องเอะใจอะไรนะครับ ไปเอาอีกอันก็ได้อ่ะ เอาไหนดี เอ่ออันนี้ดีกว่า เอ้ยไม่เอาดีกว่าเออเอาไม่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 เอา อันนี้อันนี้ท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะ skin skin ก็เหมือนเดิมนี่หว่าไม่ใช่ฮะมันไม่เหมือนเดิมฮะต้องสังเกตดีๆนะครับ ต้องเป็นคนที่สังเกตดีๆนะครับโอเคเจ้านี่นะ โอเคแล้วก็สแตมอีกอันนึง แล้วก็เจ้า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  เจ้าไหนวะเจ้านี่โอเค นะกันเรียบร้อยอืม หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะแค่หน้ากากครึ่งหนึ่งนะแล้วก็เสื้อผ้าจะไม่เหมือนกันนะก็สังเกตดีๆนะ โอเคแล้วแบบไอ้นี่มันท็อปไอ้ตัวที่อยู่เอ่อตัวหัวดำอยู่ใช่ไหมอ่ามันก็จะ คุณสังเกตซ้ายมือตรงนี้ฮะที่ผมกดอยู่นะมันก็สามารถแบบเออทำให้อยู่ข้างหลังได้นะครับ อ่าเป็นไงฮะ ก็จัดการแต่งจัดการแบบจัดเรียงระดับดีๆเออเอาตัวนี้มาเออลงไปข้างล่างวักนึงนะครับแต่ว่าคุณกลัวว่าคุณทำแล้วคุณแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาแบบ มันอยู่แบบเออมันแบบหันหน้าไปทางเดียวกันมันไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าผมกลัวกลัวว่าพลิกหน้าแล้วเดี๋ยวภาพมันไม่เท่ากันนะก็ คุณจะเห็นคำว่ารายละเอียดนะกดไปปุ๊บโอเคจะมีคำว่าพลิกนะกดพลิกไปเลยนะครับ โอเคก็ได้แล้วนะครับง่ายไหม ง่ายง่ายง่าย ง่ายนะง่ายง่ายแต่ผมว่าง่ายอยู่ไอตัวนี้เอ้ยย้ายย้อนกลับเออนี่สามารถย้อนกลับได้นะเกิดคุณสามารถจัดรูปผิดนะออกไปเลย ออกไป ลบโอเค นะครับลบไปแล้วนะก็ คุณว่าเอ้ยมันไม่สวยอะพี่มันแบบ มันภาพไอ้ไอ้ตัวข้างหลังมันชัดไปอะมันพี่มันไม่ค่อยสวยมันแบบมันดูไม่ดีอะกดคำว่ารายละเอียดต่อเลยฮะแล้วก็กดอ่าความโปร่งใสเท่าไหร่ดี โปร่งใสเอิ่มสี่ห้าสิบก็ได้ฮะอ่านี่ห้าสิบ โอเคครับเป็นไงฮะห้าสิบสวยปะล่ะ โอเคห้าสิบห้าสิบเออเป็นไงฮะ ก็จะเป็นการแบบ อืมแบบบางๆเหมือนกับว่า ก็คือผมมีร่างสามร่างครับ ก็ร่างที่หนึ่งก็จะเป็นคนปกตินะฮะน้องๆกับพี่ครับ ตาพี่มันไม่ปกติเลยพี่ โอเคร่างที่สองก็จะเป็นร่างครึ่งหน้ากากกับแขน แล้วก็แขนโซ่อีกข้างหนึ่งเนี่ยไอไอไอที่มันคล้องนั้นมันคือแขนโซ่นะฮะผมทำไม่ค่อยเป็นหรอโซ่โซ่นะมันทำไม่ค่อยเป็น ส่วน skin อันที่สามที่น้องๆไม่เคยเห็นผมใช้นะก็ skin กลายพันธุ์นะไม่ใช่ skin กลายพันธุ์หรอก skin skin มันก็คล้ายๆกลายพันธุ์ละมั้งเนาะไม่รู้พูดอะไรดีก็คือว่าแขนที่แขนแดงจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะแล้วก็เสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะแล้วก็ หน้ากากก็จะเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะใช้ skin นี้เล่นอยู่ฮะบางทีนะก็ใช้ผัดกันเล่นบ้างนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกจะติดใจ skin ใหม่อยู่นิดนึง skin คนปกติฮะ <laughs> ก็นะครับ พอคุณเสร็จแล้วคุณก็อ่ะอย่างเช่นอ่ะคุณอยากเขียนตัวหนังสือบ้างอ่ะตัวทีอ่ะข้อความอ่ะเขียนเข้าไป M I N S R A F T Minecraft P E K ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็กดต่อไปนะให้กดต่อไปนะขอย้ำนะแล้วก็จะมีให้เลือกภาษานะอ่ะอันดับแรกตอนที่คุณยังไม่มีนะมันจะให้เลือกอย่างนี้นะจะเอาอะไร อ่ะผมก็อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะสวยดีตรงนี้สวยดีนะ โอเคให้เลือกสีนะอ่ะผมจะเอาสีเหลืองอ่ะเอาวัฒนะเอาใหญ่ขึ้นนิดนึงอันนี้พอขอบสีอะไรขอบสีดำโอเคขึ้นนิดนึงโอเค เอาเอาตรงนี้นะครับอืมตรงนี้เลยตรงนี้เลย กดตกลงนะแต่ว่าคุณดูไปโอ้ยตัวหนังสือมันบังว่ะ เออไม่เป็นไรครับเอาไว้ข้างหลังเลยก็ได้นะไม่ใช่นะสามารถทำเอิม มันสามารถทำโปร่งใสได้ไหมว่ารู้สึกว่าทำไม่สามารถทำโปร่งใสได้นะครับ ถือว่าเป็นข้อเสียที่ ที่ดีมากนะไม่สามารถทำให้ให้ตัวอักษรโปร่งใสได้นะครับก็ย่ออยู่ข้างล่างก็ได้นะ อ่ะพอคุณเสร็จแล้วนะครับก็ ไอ้นี่เลย ไม่ไม่เอาดีกว่าเออนี่นี่เอาไว้ตรงกลางนี่ Minecraft พี อี นะครับอืม เอาไงดีวะกูไม่รู้แล้วเนี่ย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่เขียนคำว่า Minecraft ไม่เขียนว่า Minecraft เขียนว่านี่ดีกว่า เดี๋ยว แบบอักษรอ่ะอ๋อ เขียนผิดเขียนผิดไม่ใช่ไม่ใช่แบบอักษร ข้อความ เออ ไม่ใช่ข้อความเด็ ผิดนะมึง สี เอ้ยสีผิดว่ะข้อความเดี๋ยวเออ นี่สอนทำ ปก คลิปเออนี่สอนทำปกคลิปนี่ไปเลยเลือกอันนี้เลยโอ้โห นี่ครับสอนทำปกคลิปจะเป็นอันนี้นะอันนี้ก็จะการโหลดทิ้งไปอ่ะโหลดทิ้งสิโหลดทิ้งสิอ๋อให้ตกแต่งก่อนสินะ เอาขอบสีดำ กดตกลงแล้วก็กดอันนี้แล้วก็กดลบไปนะแล้วก็อ่าอันนี้มา ฟืบอืมสอนทำปกคลิป อืม ไอเอียงหนึ่งนะเพื่อความสวยงาม นอเป็นไงครับ พอเสร็จแล้วคุณก็กดดาวน์โหลดนะเนี่ยรูปนี้นะที่ผมจะทำเป็นรูปภาพ YouTube นะกี่นาทีละโอ้เกือบครึ่งชั่วโมง กูตัดต่อเกือบครึ่งคุณสอนเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย นะพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณก็จะได้นี่มาครับ สอนทำปกคลิปอ่ะโอเคได้มาแล้วครับก็ง่ายใช่ไหมฮะ ก็นะครับก็ไอ้รูปภาพที่คุณตัดอีกเอ่อตัดตัดตัวละครอีกอันหนึ่งก็จะอยู่นี่นะ เดี๋ยวนะมันจะเป็นสีดำนะก็มันเป็นสีดำก็ไม่เป็นไรนะก็แต่พอตัดต่อถือว่าใช้งานง่ายนะ โอเคครับแค่นี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆอื่นดูและกด sub ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายแม่งสอนนานเกินเหตุแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงบาย